วิธีล็อกอิน Apple ID เพื่อทำการโหลดแอปที่เครื่องมือถือ iPhone เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะ ค่ะ กดไปที่ App Store ค่ะ เสร็จแล้วเลือกรูปคนนะคะ ค่ะ อันนี้จะขึ้นให้เราใส่ Apple ID นะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เมล Apple ID เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่รหัสผ่านข้างล่างค่ะ ค่ะพอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตรวจสอบนะคะว่าอีเมลที่เราใส่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะมากดที่ Done นะคะ ค่ะกดเลือกตรงคำว่า Done นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะพอมันขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราได้ทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ ค่ะเรามาเริ่มการดาวน์โหลดแอปได้เลยค่ะ กดรับค่ะ กดติดตั้งค่ะ อันนี้เขาจะขึ้นให้เราใส่รหัสผ่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากที่ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ เรากดลงชื่อเข้าค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเลือกต้องใส่หลังจาก สิบห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเรามาเลือกโหลดแอปอีกอันค่ะ เพื่อที่จะได้ทำการบันทึกรหัสผ่านนะคะ ไม่ต้องกดหลายรอบค่ะ เสร็จแล้วกดใช่ค่ะ เพื่อบันทึกรหัสผ่านนะคะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปมือถือที่เครื่อง iPhone ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ